สวัสดีค่ะ ลินินค่ะ
มินาค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแสดง Science Show ปี 2568 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับโชว์ลูกโป่งมหัศจรรย์ติ้วติ้วติ้วของเราสองคน
ว่าแต่ว่าแต่ทำไมลูกโป่งนี่ถึงหมุน ปั๊บปั๊บปั๊บกันล่ะคะลินิน
ง่ายๆเลยค่ะมินาเพราะอากาศจากเครื่องเป่าลม มันเคลื่อนที่ผ่านผิวโค้งของลูกโป่งทำให้บริเวณลูกโป่งมีความดันน้อยลง ส่วนอากาศรอบๆลูกโป่งจะมีความดันมากกว่า เพื่อช่วยประคองให้ลูกโป่งลอยอยู่ได้ แล้วพอเราเอาลูกโป่งมาติดกันเป็นวงกลมแบบนี้ แล้วเป่าลมเฉียงขึ้น ลูกโป่งก็จะลอยขึ้นอย่างต่อเนื่อง และหมุนติ้วติ้วติ้วเป็นวงกลมอยู่กลางอากาศแบบที่เราเห็นกันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะมินา นี่ขนาดเรามากันแค่สองคน ทุกคนยังสนุกและตื่นเต้นกันขนาดนี้
ใช่แล้วค่ะลินินขนาดเรามาแค่สองคนทุกคนยังตื่นเต้นกันขนาดนี้
แต่ยังไม่จบนะคะ การแสดง Science Show ของพวกเราไม่ได้มีแค่นี้นะคะทุกคน
นี่ก็แค่โชว์เรียกน้ำย่อยเล็กๆน้อยๆกระตุ้นความตื่นเต้นให้กับทุกคนเท่านั้นเองนะคะ
งั้นเราอย่าเสียเวลากันเลยค่ะ ไปพบกับความสนุกและความตื่นเต้นที่ทุกคนรอคอยกันเลยดีกว่า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมนักแสดง Science Show ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแสดง Science Show จากพวกเราทีม Miracle of Science สวัสดีค่ะ เพนกวินป.5/1 ค่ะ
สวัสดีครับออกัสป.5/6 ครับ
สวัสดีค่ะ ต้นเตยป.5/1 ค่ะ ต้นเตยช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเหรอ ใช่ค่ะเพนกวิน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
อันนี้ด้วยรักและห่วงใยครับต้นเตย
โอ้วิตามินซี ว่าแต่ตอนนี้ต้นเตยคิดอะไรออกแล้ว เพนกวินกับออกัสสนใจทำการทดลองจากวิตามินซีด้วยกันไหมคะ
สนใจค่ะ
ทุกคนล่ะคะพร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยัง
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาเริ่มทำการทดลองกับต้นเตยกันเลยค่ะ โดยการทดลองนี้มีชื่อว่าน้ำเปลี่ยนสีหรือ Coagulation ออกัสกับเพนกวินคิดว่าถ้าต้นเตยเทเบตาดีนลงในน้ำเปล่าจะเกิดอะไรขึ้น
น้ำเปล่านี่เหรอคะ น้ำเปล่าก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลสิคะต้นเตย นี่ไง เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลจริงๆด้วย
แล้วถ้าต้นเตยเทเบตาดีนลงในวิตามินซีจะเกิดอะไรขึ้น
เบตาดีนอันนี้เหรอคะ วิตามินซีก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเหมือนน้ำแก้วแรกอยู่แล้วสิคะ
งั้นรอดูค่ะออกัส
เอาเฮ้ยทำไมน้ำแก้วนี้ไม่เปลี่ยน สีเป็นสีน้ำตาลเหมือนน้ำแก้วแรกอ่ะ
แล้วถ้าต้นเตยเทวิตามินซีที่ผสมเบตาดีนลงในน้ำสีขาวขุ่นจะเกิดอะไรขึ้น
จะเกิดอะไรขึ้น อะไรกันเนี่ย
อยู่ๆน้ำวิตามินซีที่ผสมเบตาดีนซึ่งไม่เปลี่ยนสี แต่เมื่อเทลงในน้ำสีขาวขุ่นก็เปลี่ยนสีทันทีเลย
นั่นน่ะสิครับ งั้นต้นเตยช่วยอธิบายให้พวกเราทุกคนฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
ที่เรามองไม่เห็นสีของเบตาดีน เพราะเรานำเบตาดีนใส่ลงในบีเกอร์ที่มีวิตามินซี ซึ่งวิตามินซีจะทำการซ่อนสีหรือเบี่ยงสีของเบตาดีนเอาไว้ เหมือนเป็นการปิดสวิตช์นาฬิกาเปลี่ยนสีไว้แป๊บหนึ่ง จากนั้นในบีเกอร์อีกใบ เราจะเห็นน้ำเป็นสีขุ่น เพราะเกิดจากการผสมกันของแป้งข้าวโพด น้ำ และไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ จากนั้นเทบีเกอร์ทั้งสองใบรวมกัน ก็จะเป็นการเปิดสวิตช์สีให้เรามองเห็นน้ำเป็นสีดังกล่าวนั่นเองค่ะ
เจ๋งไปเลยค่ะต้นเตย วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆ ไม่น่าเชื่อเลยว่าสิ่งที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันจะสามารถทำการทดลองสนุกๆแบบนี้ได้
ยังครับเพนกวินนี่แค่เพิ่งเริ่มโชว์จากพวกเราเองนะครับ พวกเรายังมีโชว์สนุกสนุกน่าตื่นเต้นให้ทุกคนชมอีกนะครับ
ถ้าจะขิงกันขนาดนี้ ต้นเตยเห็นโชว์ของออกัสแล้วค่ะ ว่าจะสนุกและตื่นเต้นอย่างที่บอกไหม
ถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะจุดไฟบนก้อนน้ำแข็งให้ดู
น้ำแข็งจริงๆด้วย เย็นมากเลยค่ะ ต้นเตยลองจับดูสิคะ
เย็นจริงๆด้วยค่ะ
ออกัสโถโถโถ ไปจุดไฟบนน้ำแข็งทำไม จะไปติดได้ยังไง อันเนี้ย
อุ้ยกระแดะกระแดะงั้นเอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรเหรอคะออกัสอย่าบอกนะว่าออกัสจะจุดไฟบนก้อนหิน ไปกันใหญ่แล้วค่ะออกัสไหนไหนไหนบอกว่าโชว์ทั้งสนุกและตื่นเต้นและนี่มันอะไรกันเนี่ย
ยัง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 ครับ ยังไม่จบจับตาดูกันดีๆนะครับ ก้อนหินที่ต้นเตยว่าจะกลายเป็นก้อนหินวิเศษ
ทุกคนนั่นนั่นนั่นควันอะไร ดูสิคะมีควันออกมาเต็มเลย
ยัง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 ครับ ยังไม่จบจับตาดูกันดีๆนะครับ
ว้ายตายแล้ว จุดไฟบนน้ำแข็งได้ยังไงกันเนี่ย
แล้วเป็นอย่างนี้ไปได้ไงล่ะคะโอกัส
ได้เลยถ้าทุกคนอยากรู้
วิทยาศา
มีคำตอบ
ที่เราสามารถจุดไฟบนก้อนน้ำแข็งได้นั้น ก็เป็นเพราะว่าก้อนที่เราเห็นคือแคลเซียมคาร์ไบด์ซึ่งแคลเซียมคาร์ไบด์เมื่อเจอน้ำจะเกิดเป็นแก๊สเซทิลีน ซึ่งมีสมบัติติดไฟ และสามารถให้ความร้อนและความสว่างแก่เราได้ ซึ่งแคลเซียมคาร์ไบด์นะคะ ถูกนำไปใช้หลายอุตสาหกรรม เช่นนำไปบ่มผลไม้สุก บางคนใช้เป็นเชื้อเพลิงในการจุดไฟ
สุดยอดไปเลยค่ะออกัสทั้งสนุกและตื่นเต้นอย่างที่บอกไว้จริง อันนี้ยอมเลยค่ะ
ว่าแต่ต้นเตยโชว์แล้วออกัสโชว์แล้วเพนกวินล่ะ มีอะไรมาโชว์กับเขาบ้างไหมเนี่ย
แน่นอนค่ะ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าโชว์ของเราไม่ธรรมดานะคะจริงเหรอ
จริงเหรอ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเพนกวิน อันนี้แน่ใจนะคะว่าจะมาทำการทดลองหรือจะมาทำอาหารกันแน่ ทำไมสีสันน่าทานขนาดนี้
ไม่ได้ไม่ได้นะคะต้นเตย อันนี้มีสารเคมีนะคะ กินไม่ได้นะคะต้นเตย
ถ้างั้นไปกันต่อเลยครับเพนกวิน ตอนนี้คนมาตาข้าวหมดแล้วครับ
เพนกวินมีผงวิเศษอันนี้ มาดูกันค่ะว่าถ้าเพนกวินเทผงวิเศษลงไปจะเกิดอะไรขึ้น
จะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวทุกคนช่วยนับ1 ถึง 3เป็นภาษาจีนแล้วจับตาดูดีๆนะคะ
อีอาซัน ว้าว นี่มันฟองอะไรกันเนี่ย
การทดลองนี้มีชื่อว่ายาสีฟันงวงช้างค่ะ
ยาสีฟันงวงช้าง โอ้แล้วยาสีฟันงวงช้างนี่เกิดขึ้นมาได้ไงคะเพนกวิน
ถ้าทุกคนอยากรู้
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
ที่เราเห็นฟองฟู่พุ่งขึ้นมาสูงแบบนี้ เกิดจากการหุบอากาศที่อยู่ในไฮโดรเจนไพออกไซด์ที่ผสมกับน้ำยาล้างจานและสีผสมอาหาร และเมื่อเราเทโพแทสเซียมไอโอไดด์ลงไป อากาศก็จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา และพยายามพุ่งทะยานออกจากคอขวดกลายเป็นยาสีฟันงวงช้างที่เราเห็นนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการทดลองสนุกๆที่พวกเรานำมาฝากทุกคนในวันนี้ สนุกและตื่นเต้นไหมคะ
หากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนอยากทำการทดลองสนุกแบบพวกเราควรอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
Science Show ที่พวกเราทั้ง 5นำมาฝากทุกคนในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ